วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร หรือวัดพระมหาธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นปูชนียสถานที่สำคัญ ซึ่งเป็นที่ศรัทธา ไม่เฉพาะแต่พุทธศาสนิกชนชาวนครศรีธรรมราช หรือชาวภาคใต้เท่านั้น หากแต่ยังเป็นที่รู้จักของชาวพุทธในคาบสมุทรไทย และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาหลายร้อยปี โดยมีพระบรมธาตุเจดีย์ ซึ่งเป็นเจดีย์ช้างล้อมเป็นประธานของวัด เหนืออื่นใด วัดนี้ยังเป็นตัวแทนในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเถรวาทแบบลังกาวงศ์จากภูมิภาคเอเชียใต้ โดยเฉพาะจากประเทศศรีลังกามาสู่อาณาจักรตามพอลิงบนคาบสมุทรไทย ซึ่งแต่เดิมนับถือพระพุทธศาสนามหายาน โดยมีกษัตริย์ในราชวงศ์ปฐมวงศ์ทรงพระนามว่าพระเจ้าศรีธรรมโศกราช และพระเจ้าจันทรภานุ รับอุปถัมภ์ค้ำชูให้เป็นศาสนาประจำอาณาจักรตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบแปด เป็นต้นมา
มหาธาตุเป็นสัญลักษณ์ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นพระบรมศาสดาของพระพุทธศาสนา เมื่อเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระบรมสารีริกธาตุ กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความศรัทธาของชาวพุทธทั่วโลก เมื่อคนไทยรับเอาพระพุทธศาสนา จากชมพูทวีป ก็ทำให้พระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แผ่กระจายไปอยู่ใน พื้นที่ต่างๆของประเทศไทย ท่ามกลางความ นับถือศรัทธาและสักการะของคนไทย ทั้งประเทศ มรดก ทางธรรม ที่พระพุทธองค์ให้ไว้แก่ชาวโลก ได้กลายมาเป็น มรดกของคนไทย เพื่อเป็นหลักธรรมในการดำเนินชีวิตของคนไทย ในปัจจุบันพระมหาธาตุต่างๆที่อยู่ในประเทศของเรา ล้วนแล้วแต่เป็นที่เคารพศรัทธา แต่เป็นศูนย์รวมที่สำคัญที่สุด ตรงที่ว่า ทุกแห่งทุกที่ ที่มีพระบรมสารีริกธาตุอยู่ ยังมี ฐานะเป็นมรดกที่มีชีวิตรวมทั้ง วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราช
พระบรมธาตุเจดีย์เป็นมหาสถูปที่บ่มเพาะให้หลักปรัชญาของทางพระพุทธศาสนาเถรวาทแบบดั้งเดิม ได้ดำรงอยู่จนกว้างไกลไพศาล ก่อเกิดการถ่ายแบบสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมไปยังดินแดนอื่นๆเช่น ภาคใต้ตอนล่าง ภาคเหนือตอนล่าง และล้านนา เป็นผลให้ปัจจุบันประเทศไทย กลายเป็นดินแดนแห่งพระพุทธศาสนาเถรวาทลังกาวงศ์ ด้วยความสำคัญดังกล่าวนี้ ชาวนครศรีธรรมราชจึงได้ร่วมพลังกันนำเสนอชื่อเพื่อขึ้นบัญชีเป็นมรดกโลกภายใต้คำขวัญ พระบรมธาตุมรดกธรรมสู่มรดกโลก เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งในที่สุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คณะกรรมการมรดกสากล สมัยประชุมครั้งที่ สามสิบเจ็ด ณ กรุงพนมเปญได้มีมติเป็นเอกฉันท์พิจารณารับรองระเบียบวาระการนำเสนอชื่อวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารเข้าสู่บัญชีเบื้องต้น Tentative List ตามที่ประเทศไทยนำเสนอ